ทุกคน เดี๋ยวป้าเวียนจะปาทุกคนมาผ่อกล้วยนะเจ้า กล้วยป้าเวียนออกแล้วนะเจ้า นี่จ้าทุกคน หันก่อ กล้วยป้าเวียน ลูกอย่างอวบเลยนะเจ้า นี่ในที่สุดป้าเวียนก็จะได้กล้วยกิ๋นแล้ว ฝีมือของป้าเวียนปลูกเองนะเจ้าทุกคน ลูกอวบลูกอ้วนนะเจ้า